นุศรา ต้อมคำ หนึ่งในเจ็ดเซียน ตำนานวอลเลย์บอลหญิงไทย นำทีมนักตบสาว ไดมอนด์ฟู้ด อ้อนขอกำลังใจก่อนลุยศึกวอลเลย์บอลสโมสรหญิงเอเชีย ก่อนจะเกิดการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่ประเทศเวียดนาม ระหว่างวันที่ 25 เมษายนถึง 2 พฤษภาคมนี้ ซึ่งสโมสรวอลเลย์บอลหญิงไดมอนด์ฟู้ด ตัวแทนของประเทศไทย ที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันในฐานะทีมแชมป์ของศึกวอลเลย์บอลหญิงไทยแลนด์ลีกฤดูกาล 2021/2022 ล่าสุด นุศรา ต้อมคำ หนึ่งในเจ็ดเซียน ตำนานวอลเลย์บอลหญิงไทย นำทีมนักตบสาวไดมอนด์ฟู้ด อ้อนขอกำลังใจแฟนๆ ลูกยางไทย ก่อนลุยศึกนี้โดยระบุว่า พวกเราไดมอนด์ฟู้ด ฝากติดตามเชียร์พวกเราในรายการวอลเลย์บอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย ส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆด้วยนะคะ สำหรับไดมอนด์ฟู้ดชุดนี้นำทัพโดยซาร่า นุศรา ต้อมคำ เซตเตอร์มากประสบการณ์ พร้อมด้วยนักตบสาวดีกรีทีมชาติไทย อาทิ แก้วกัลยา ศศิภาพร ทิชากร กาญจนา และวิภาวี